เอาเลยครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะละไก่เกมครับวันนี้ท่านครับก็อยู่เกม Roblox นะครับอยู่กันใน map Magnet Simulator กันอีกแล้วนะครับก็เช่นเคยนะครับผมก็ไปเล่นนอกรอบมาอย่างเมามันเลยครับตอนนี้นะครับผมมีตังค์เท่าไหร่รู้ไหมผมมีตังค์อยู่100,000 ล้านล้านนี่ครับเข้าใจไหมถ้าเกิดนึกว่าเดี๋ยวผมขึ้น ตัวเลขให้ประมาณนี้ ไปนับสูตรกันเอาเองนะครับว่าสูตรกี่ตัวเนี่ยมันเยอะมากๆมหาศาลสุดๆเลยครับซึ่งมันโคตรเยอะเดี๋ยวเรามาแลกอันนี้กันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเนอร์ทำไมเดี๋ยวปะโทเดี๋ยวเรามาแลกกันเลยดีกว่านะครับนี่นะครับผมแลกได้4 ล้าน แลกเพชรได้4 ล้านนะผู้ชมโคตรเยอะโคตรมหาศาลนะครับเดี๋ยวลองกัน แลกเลยโอ้โหท่านผู้ชมผมมีอันนี้ 4M นะครับโอ้โห เดี๋ยวท่านผู้ชมโอ้ยอดเลยครับ CM เดี๋ยวเราจะไปลองซุ่มไอ้ตู้500,000นะครับเดี๋ยวขอเปิดสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับมันวิ่งช้า ลืมบอกไปนะครับผมมีสัตว์เลี้ยงอันนี้ด้วยนะครับสัตว์เลี้ยงที่โคตรอภิมหาโหดน่าจะโหดที่สุดแล้วละมั้งนะครับแล้วถามว่าผมมาจากไหนนะครับมีคนให้มาใจดีป่ะใจดีมากๆเลยนะครับถ้าเราใส่ครบ5ตัวเนี่ยนะครับมันจะแบบ โคตรจะวิ่งเร็วเลยนะครับบางทีผมวิ่งหลุดแบบตายก็มีนะครับแบบ วิ่งแบบนู่นน่ะกระโดดออกข้างหลังนู่นตายไปเลยนะเพราะมันวิ่งเร็วมากๆนะครับดูดิเร็วสุดๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราจะลองสุ่มไอ้ตู้500,000นี้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับบายอ้าวเฮ้ยเราไม่ได้ใช้ไอ้นี่เราจะใช้อันล่าง นี่นะครับเปิดไข่นี่ครับท่านผู้ชม จะเป็น เดี๋ยวอันนี้เคยมีแล้วใช่ปะอ๋อคือไอ้ตัวนี้นี่เองนี่ครับท่านผู้ชม สุ่มใจจากตัวตู้นี้นี่เองนี่ครับโอ้โหอันนี้ได้โหดอันนี้โหดอันเนี้ยคูณ8เลยอะมาลองอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นอะไร อ๋ออันนี้ก็ได้จากตู้นี้นี่เองนี่ครับนี่นะฮะท่านผู้ชม นี่นะฮะ มันได้จากตู้นี้นี่เองนี่ครับท่านผู้ชม อ๋อ650นี่ครับเข้าใจแล้วนะครับว่าเขามาจากไหนนะครับแต่เราไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงเพราะสัตว์เลี้ยงเราโหดแล้วนะเดี๋ยวเรามาเก็บไอ้ค่าเลเวลข้างหลังกันดีกว่านะครับตอนนี้ผมเลเวล13เนอะเดี๋ยวเรามาเก็บกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะเอามาขายก่อนโอ้ยมันวิ่งเร็วเกิน โห72 ล้าน เดี๋ยวเราหาซื้อแม่เหล็กคนโหดสักอันหนึ่งก่อน70 ล้าน60 ล้านมีอันหนึ่ง60 ล้านอ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่าเลเวลไอ้ชั้นต่อไปมัน อะไรนะครับเดี๋ยวดูก่อน เข้าไปในนี้สีม่วงเราเคยไปแล้วใช่ไหม อันนี้50อันนี้125นะครับ อันนี้250มาเดี๋ยวเราจะลองเก็บอัน50ดูนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปอันนี้ให้ได้นะครับเดี๋ยวขอเวลาเก็บแป๊บหนึ่งเลยนะครับน่าจะพักใหญ่ๆเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมแล้วเราจะต้องเข้าไปนี้น่าจะได้เร็วๆนะครับนี่แบบนี้แป๊บเดียวนี้แป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชมดูดิ โอ้โห19 ล้านนะครับ20 ล้านนะครับ ป่ะแล้วเราก็เอาไปขายนะครับ แล้วเราก็แลกนะครับโอ้ยโอ้ยตีลังกาเดี๋ยวแบบนี้นะครับผมกระเด็นออกทุกทีเลยนะครับ มันวิ่งเร็วไปนะครับดูได้โคตรเยอะนะครับเยอะมาก แลกนะครับ ถ้าเราแลกปั๊บเราจะขึ้นเป็นเวล14 14ไหม เวล14นะครับตามนี้เลยนะ นี่นะฮะท่านผู้ชมแล้วก็เก็บไปพลางๆนะฮะ โอ้ยจะตีลังกาทำไม มันตีลังกาท่านผู้ชมนะ ตีลังกาทำไมเนี่ย นี่แล้วเก็บในนี้นะครับท่านผู้ชม เก็บให้ได้เยอะที่สุดนะฮะ เก็บให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะฮะ นี่นะฮะปึ๊บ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 20 ล้านนะครับ นี่นะฮะ เก็บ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  มาอยู่ในนี้แล้วสบายหน่อยเนี่ยท่านผู้ชมไม่ต้องวิ่งไปไหนไกลเนะ แล้ววิ่งเร็วขนาดนี้แล้วแบบบางทีก็เป็นข้อเสียนะครับในการวิ่งเร็วเกินไปนะครับ โอเคเอากลับไปขายนะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับแล้วเราก็ทำการ แลกเปลี่ยนเลยนะครับ จัดไป เรียบร้อย15แล้วนะครับ15แล้วนะครับเราจะทำการเก็บเหรียญต่อนะครับท่านผู้ชม เอาให้ถึงเอาให้ถึง โอเค มาเราจะทำการแลกอีกนะครับ ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้อันนี้เรารีแล้วนะครับเราต้องทำการซื้อใหม่นะครับ เรามีตังอยู่โอ้โหเยอะมากๆเราเอาอันสุดท้ายเลยนะครับ บายนะฮะ เราจะไปให้ถึง50ให้ได้นะฮะวันนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่15แล้วนะครับโอ้โหคงต้องใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับ ในการที่เราจะขึ้นไปถึงจุดนั้นได้นะ เพื่อความรวดเร็วนะครับผมว่าน่าจะไม่ต้องถึงแบบเยอะๆหรอกนิดเดียวก็น่าจะแลกได้เลยเนี่ยอย่างเนี่ย 90,000 กว่าล้านนะครับเราน่าจะเอาเวลได้เลยนะครับ ได้ไหม ได้ไหมเอ่ย16ไหมเอ่ยเนี่ย16นะครับอาจจะไม่ต้องใช้เยอะเท่าไหร่นะฮะ เห็นปะ นี่อาจจะต้องไม่ต้องใช้เยอะเท่าไหร่นะครับเอาเท่าพอสมควรนะ นี่นะวิ่งรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่นะฮะ มาในนี้ก็จะอัพเวลง่ายหน่อยนะครับ ป่ะแค่นี้แหละนะครับแล้วเราก็เอาไปขายเลยแล้วเราก็แลกเลยนะครับ โอ้ยมันช่างวิ่งเร็วเกินไปก็ไม่ดี โอเคแลกเลยนะครับ แบบนี้นะฮะแลก ขึ้น17ไหม โอเคขึ้น17แล้วนะฮะ เนี่ยแล้วก็ไปเก็บใหม่นะครับท่านผู้ชมเก็บแบบนี้ก่อน จึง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  จึงจึงจึง แล้วเราก็เอามาขาย400กว่าล้าน ซื้อนะฮะ ซื้อเอาอัน นี้นะฮะจัดมา จากนั้นเราก็ไปที่เดิมนะครับแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะฮะโอ้โหเดี๋ยวแบบเนี้ยผมเด้งออกแมปตายไปหลายรอบแล้วนะฮะ โถเอ้ยชีวิตนะครับน่าสงสารนะฮะแบบนี้ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับชีวิตมันจะง่ายขึ้นเยอะนะฮะ นี่เนี่ยเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนี่นะฮะ อ้าวเดี๋ยวทำไมมันรีเร็วจังอะปะโทไม่เป็นไร ขายนะครับแล้วก็ แรกเลยนะครับ มันจะขึ้นไปเป็น18ไหม18สิ โอเค18แล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ นะฮะไม่มีตังค์ซื้อได้ไงเราโธ่ ไม่มีตังค์นะฮะ นี่ครับซื้ออันสุดท้ายเลยนะครับ ชิวๆคนมันรวยนะครับ นี่นะฮะเก็บไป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  ไปเก็บในนู้นนะฮะเก็บสักชุดหนึ่งนะครับแล้วเอามาขายนะครับ มันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ต้องห่วงนะครับแบบนี้ นี่แบบนี้นะครับไปขายเลย มันวิ่งเร็วเกินไปอะลำบาก นี่แบบนี้นะครับแล้วเราก็ แลกเปลี่ยน19ไหมเอ่ย19แล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ นี่นะฮะปึ้ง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  บางทีมันจะบั๊กอยู่บ้างนะครับบั๊กแบบนี้นะแบบเราก็สามารถเก็บได้เร็วขึ้นนะครับแต่มันก็มีข้อเสียนะครับคือเดี๋ยวมันจะรีนะครับมันจะรีนะครับตอนแบบรีแบบซ้ำๆๆๆย้อนหลังอีกทีหนึ่งนะ เมื่อกี้เป็นอยู่ปวดหัวมากนะครับ นี่นะครับโอ้ขายเลยนะครับมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับ ไป20 20นี่นะฮะ ว้าวเอาให้ถึงนะท่านผู้ชม อ๋ออันนี้มันน่าจะมีขั้นต่ำนะครับเราต้องแลกทีละหมื่นล้านนะครับถึงจะได้เนอะงั้นเดี๋ยวเราซื้อนี้ก่อนนะครับมันมีอันนี้อยู่นะครับว่าเราต้องแลกเท่าไหร่นะครับเหมือนจะเริ่มเข้าใจขึ้นเรื่อยๆนะฮะ หมื่นล้านจิบจิบนะครับมันเป็นเรื่องแค่จิบจิบนะฮะ วิ่งเก็บแถวนี้ก็พอแล้วนะครับหมื่นล้านเนี่ยนะครับไม่ต้องถึงเข้าไปข้างในหรอกนะฮะ นี่เก็บแถวนี้ก็พอแล้วโธ่ แค่หมื่นล้านนะครับนี่นะฮะได้ตั้ง50,000 ล้านโธ่ นี่เราก็ได้เลยนะครับปั๊บแรก มันจะขึ้นไปอีกเวลหนึ่ง เห็นไหมขึ้นไปอีกเวลแล้วนะครับ แล้วต่อมาก็จะบอกว่ามันจะเพิ่มขึ้นทีละนี้ใช้11,000 ล้านนะครับอ๋อเข้าใจแล้วนะครับ อ๋อมันจะนับตามเงินของเรานะครับท่านผู้ชม เราว่าเราวิ่งวนแค่รอบนี้รอบเดียวนะครับแล้วเราเอามาขาย โอ้โหได้30,000 ล้านแบบนี้ก็ไปรัวๆเลยนะครับ นะฮะ ผมคิดว่านะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับเดี๋ยวตัดไปตอนที่ถึง50แล้วนะครับเดี๋ยวผม จะใช้เวลาเล่นท่านผู้ชมจะได้ไม่เสียเวลานะครับตัดไปเลย1 2 3เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับก็มากันที่49กันแล้วนะครับกดอีกแค่ทีเดียวเราจะไปกันที่เวล50นะครับมากดกันเลยนะครับ เวล50แล้วนะครับเป็นยังไง50 50ไหม50ไหมเอ่ย50ไหม50เรียบร้อยนะครับเราไปตรงเมื่อสักครู่นี้ได้แล้วนะครับแต่ผมต้องขออนุญาต เก็บอันนี้ก่อนนะครับเก็บ ตรงนี้ก่อนเอาหาเหล็กดูดก่อนนะครับตอนนี้เหล็กดูดเป็นกากอยู่นะฮะ นี่เนี่ยขอเก็บเหรียญก่อนนะฮะ เก็บเหรียญซื้อเหล็กดูดนะครับท่านผู้ชมไปตรงนี้แล้วกันเร็วดี เหล็กดูดมันกากเลยครับ ตรงเวล50เลยครับมันเป็นยังไงนะฮะ โอเคแม่เหล็กเราโหดแล้วนะครับ ไปดูกันโอ้โหมันวิ่งเร็วเกินแล้วมันกระโดดสูงนะครับ The Flash The Flash นะครับวิ่งเร็วเกิน โอเคไปที่สีนี้นะครับเข้าไปเลย โอ้ตรงนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบอ๋อเป็นคล้ายๆสีม่วงนะครับแต่ว่ามันแค่เปลี่ยนจากสีม่วงเป็นสีฟ้านะครับ ถามว่าได้เยอะไหมนะครับน่าจะได้เท่าเดิมนะครับ เนาะแค่มีที่ให้เก็บเยอะขึ้นนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เป็นแบบสีเดียวกับสีม่วงนะครับเนี่ยเดี๋ยวพาดูสีม่วงนะครับ นี่อันนี้คือสีม่วงนะครับท่านผู้ชมเห็นป่ะแพลตฟอร์มเดียวกันเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับโถเอ้ยนึกว่าเป็นยังไงเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊าย